ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็ มา ถอดดอกตู้ลำโพงนะครับ มีมา 2 ใบครับ นะครับ เป็นของ MP Power Audio System นะครับ MP Power Audio System ขอบเหล็กสภาพไม้ลูกค้าใช้งานเดียว นะครับ มาพร้อมดอกนะครับ ดอกด้านใน เป็นดอกเดิมๆนะครับ ดอกทั้มนะครับ ดอกทั้ม นะครับ 1,200 วัตต์นะครับ ตู้เปล่าขอบเหล็กตะแกรงฉีกนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ สีสวยๆครับ ก็มี รอยถลอกตามขอบเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ดอก เป็นดอกทั้ม สีฟ้านะครับสติ๊กเกอร์สีฟ้า สภาพสวยเลย1,200 วัตต์นะครับ สภาพ ของมือหนึ่งเนาะนะครับ สภาพมือหนึ่งเลย ดอกละ 1,850 บาท รับเอง 2 ดอก มี 2 ดอกนะครับ ดอกละ 1,800นะครับ นะครับดูสภาพดอก นะครับ สภาพตู้ ขายใบละ 1,900 บาทนะครับ ใบละ 1,900 ดูด้านในนะครับ เพิ่งยิงน็อตมาครั้งเดียวนะครับ ลูกค้าใช้งานครั้งเดียว ของ MP Power Audio System ครับ มี 2 ใบนะครับ ถ้าพร้อมดอก นะครับ พร้อมดอกขายใบละ 3,700 บาทนะครับ พร้อมดังนะครับ พร้อมดอกตัวนี้นะครับ ใบละ 3,700 บาท ตู้เปล่าใบละ 1,900 ดอกละ 1,850 บาท รับเองดอกละ 1,800 นะครับครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ